สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพ วันนี้ PANYA PARWY จะ มาทำอาหารเช้าทำเกี่ยวอาหารเรื่องอาหารจะแกงส้มพี่น้องวันนี้จะแกงส้ม แกงส้มนี่ผมก็มีอย่างนี้พี่น้อง นี่ผมก็ได้ใส่พริก นี่พริก นี่ใส่พริก เสร็จแล้วก็ผสมพริกแห้งหน่อยผสมพริกแห้งอันนี้ก็คือกระชายพี่น้อง อันนี้คือกระชาย อันนี้ก็คือกระเทียมกระเทียมนี่ผมก็ อันที่จริงเขาไม่ใส่กระเทียมนะพี่น้องเขาต้องใส่หัวหอมแต่นี่ผมมีกระเทียมผมก็เลยใส่กระเทียม ผมกินได้นะครับพี่น้องเสร็จแล้วก็มีกะปิก้อนหนึ่งเนี่ยสักครึ่งช้อนพี่น้องมีกะปิใส่ เนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วผมก็จะ เอาใส่โถปั่น ผมมันจะใส่โถปั่นพี่น้อง เนี่ย วันนี้มาทำอาหารเช้าอาหารเช้านะพี่น้องยังไม่ได้กินข้าว เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาน้ำเหยาะไปนิดนึงพี่น้อง เอาน้ำเหยาะไปนิดนึง เสร็จแล้วผมก็จะใส่แก้วโถมันโถปั่น เนี่ย ปกติมันก็ มีครกนะ ผมว่าจะทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะแต่ว่า เผอิญต้องมีอันนี้แจมหน่อย นะ ใส่เลย โอเคพอละเอียดแล้วพี่น้อง ละเอียดแล้วทีนี้ผมก็จะปั่นปลาอันนี้เนื้อปลาดุกปลาดุกก็ใส่ไม่มากใส่ตัวเดียวนี่ไปซื้อปลาดุกย่างมา ใส่ปลาดุก ผมก็จะปั่น ให้มันแตกกันนะพี่น้องก็ไม่ถึงละเอียดนะ ปั่นให้มันแตก ก็เอาน้ำใส่ไปนิดนึง เอาน้ำใส่ไปนิดนึง มันก็ปั่น พอแล้ว เสร็จเป็นอันว่าเสร็จพี่น้อง เดี๋ยวมาทางนี้เลยครับนี้ เดี๋ยวมาทางครัวอ้าวทีนี้พี่น้องต่อทางครัวตะกี้เราปั่นอันนี้มานะสอง เนื้อปลากับพริก ก็จะวางไว้ก่อนทีนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องผักปรุงนะพี่น้องนี่ ผมได้เตรียมดอกแคไม่รู้มดมากเลยเตรียมดอกแค อันนี้ก็คือยอดแคพี่น้องส่วนอันนี้ผมใส่กล้วยอ่อนไปหนึ่งลูก วันนี้จะแกงส้มรวมมิตรส่วนอันนี้คือมะละกอผมก็ฝานไว้แล้ว มะละกอ อันนี้เป็นอะไรรู้ไหมพี่น้อง อันนี้เป็นยอดมะรุม ยอดมะรุมอ่อนยอดอ่อนๆมันนะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นฝักมะรุมผมก็ฝานเอาแต่เนื้อมันอันนี้ดอกมะรุมพี่น้อง อันนี้ดอกมะรุมนี่ดอกมะรุม วันนี้เราจะแกงรวมมิตรเลยทั้งหมด จะแกงรวมมิตร ทีนี้ ผมก็จะเอาพริกไปใส่ก่อน พี่น้องตามมาดู ตามมาดู น้ำเดือดพอดีเลยพี่น้อง น้ำเดือดพอดี PANYA PARWY ก็จะเอาพริกใส่เนาะจึ๊บ พริกใส่เข้าไป PANYA PARWY ใส่พริกไปแล้ว ก็ เอาเนื้อปลา เอาปลาใส่คราวนี้เอาปลาบดปลาป่นใส่ PANYA PARWY ก็ เอาเนื้อปลาใส่นะพี่น้องเอาเนื้อปลาใส่พร้อมกับพริกไปเลย เนื้อปลาใส่เข้าไป แปลว่าจบ แค่นี้ผมก็จะใส่ไฟรอให้มันเดือด ส่วนในนี้ก็จะมีเครื่องปรุงปลาดุกบด กับพริก แล้วก็ ผมก็เอามะขามเขาเรียกมะขามเปียกกันเนาะ ใส่ไปก้อนนึง เท่านิ้วมือเท่านิ้วโป้งมือเนี่ยใส่กลัวมันจะเปรี้ยวจัดก็ใส่ไปเท่านิ้วโป้งมือเนี่ย ทีนี้ก็จะเร่งไฟ เดี๋ยวเร่งไฟหน่อย โอเคพี่น้องตอนนี้ก็จะไปเอาผักมาใส่ทั้งหมดเลย ก็จะใส่ เตรียมทั้งหมดผมก็จะ เอา รวมกันไปถาดเดียวเลยนะพี่น้องเอารวมไปถาดเดียวกันเลยจะได้ไม่เดินหลายรอบ จะได้ไม่เดินหลายรอบ ผักเยอะพี่น้อง ผักเยอะ แกงส้มรวมมิตรผักเยอะเลยผมพยายามจะทำให้เป็นธรรมชาติพี่น้อง ทำให้เป็นธรรมชาติเรากินแบบธรรมชาติเราอาศัยธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติได้ นะแม้แต่เตาผมก็ใช้เตาถ่านหม้อก็ใช้หม้อดำๆพี่น้อง ผมจะอยู่กับธรรมชาติ นะ ซึ่งแต่ที่จริงเตาแก๊สผมก็มีนี่คือเตาแก๊สผมนี่คือถังแก๊สนุ่นหัวแก๊สเตาแก๊สผมก็มีแต่ผมไม่ทำนะพี่น้อง พอดีน้ำเดือดแล้วพี่น้องนี่ ดูน้ำเดือดแล้ว PANYA PARWY ก็จะเอาผักใส่เลย เอาผักใส่ แกงส้มรวมมิตรพี่น้อง ผมใช้ปลาตัวเดียวแต่พี่น้องจะใช้ปลาหลายๆตัวหรือจะทำแบบ ส่วนตลาดเขาก็จะใช้ปลาทอดเนาะหรือไม่ก็ใช้ปลาสดหั่นเป็นชิ้นๆๆใส่แต่พี่น้อง PANYA PARWY กินแบบง่ายๆทำแบบนี้ก็โอเคละ ก็โอเคละ คราวนี้ก็จะคน เดี๋ยวจะคนท่านหน่อย จะคนท่านหน่อย โอ้โหมีแต่ผักพี่น้อง เห็นไหมผักแกงส้มรวมมิตรวันนี้แกงส้มรวมมิตร เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุง พี่น้อง PANYA PARWY จะใส่เครื่องปรุงเดี๋ยวไปเอา ทีนี้จะใส่เครื่องปรุงจะใส่ชูรสนี่คือชูรสหรือว่าผงนัวแหละพี่น้อง ใส่ผงนัวทีนี้ก็เสร็จแล้วก็จะใส่ อีกสิ่งหนึ่งก็คือน้ำนัวพี่น้อง ใส่ผงนัวแล้วเราจะใส่น้ำนัวนี่พี่น้องเห็นไหมเห็นไหมน้ำนัว เนี่ย นี่น้ำนัว <laughs> น้องเรียกว่าปลาร้าพี่น้องเราก็จะใส่ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะ เนี่ย โอเคใส่ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะพอแล้วไม่ใส่มาก ไม่ใส่มาก ทีนี้ก็จะมีน้ำตาลหน่อย มีน้ำตาลหน่อยพี่น้องต้องเหยาะใส่น้ำตาลทั้งนิดหนึ่งใส่ประมาณนี้ น้ำตาลใส่ประมาณนี้ เนี่ย ขยับมาใกล้ๆมาดูตรงหม้อ เนี่ย ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง เดี๋ยวเราลองชิมคราวนี้พี่น้อง ผักก็เริ่มยุบแล้ว เราก็ลองชิมเป็นไง ถ่ายป้าด้วยนี่ เราลองชิมพี่น้อง รสชาตินั้นหวานพอดีพี่น้อง หวานพอดีแต่ ไปทางจืดนะพี่น้องแต่ผมจะเอาน้ำปลามาใส่คราวนี้ ไปทางจืด หวานจืด รสชาติมันออกหวานจืด ผมก็จะน้ำปลาใส่ เพื่อจะได้ให้มันเป็นรสพอดี ใส่ไปสักหน่อยเราก็ใส่เยอะนะพี่น้องอย่าใส่เยอะ แกงส้มนี่มันต้องยังไงอ่ะส่วนตัวผมเองนี่ก็จะส้มเค็มนะ สำหรับผมจะเปรี้ยวเค็มรสชาติที่ผมชอบนะพี่น้อง เปรี้ยวเค็ม หวานนี่ให้มีนิดเดียวตัวผมเองนะพี่น้องแต่คนอื่นอาจจะชอบหวานมากเค็มน้อยอาจจะชอบหวาน หวานมากเปรี้ยวมากไม่เค็มคนอื่นอาจจะชอบเหมือนแต่ตัวผมเองนี่ผมชอบ เค็มกับเปรี้ยวนี่เท่ากัน เค็มกับเปรี้ยวนี่เท่ากันและให้มีหวานแหลมอยู่นิดเดียวพอตัวผมเองเนี่ยนะผมชอบแบบนั้นนะรสชาติพี่น้อง อันนี้ใกล้เสร็จแล้วผมก็จะชิมอีกที อ่ะขาดหน่อย ขาดน้ำปลาหน่อยโอเคน่าจะพอดี พี่น้องรสชาติลงตัว แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บมาก แกงส้มรวมมิตร วันนี้แกงส้มรวมมิตรโอเคสุกแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้ว แกงส้มรวมมิตรเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แกงส้มรวมมิตรเสร็จแล้ว วันนี้ PANYA PARWY ก็คงจะแนะนำพี่น้องแค่นี้นะครับแกงส้มรวมมิตรของ PANYA PARWY ทำอย่างธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติกินแบบธรรมชาติไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะครับ กินแบบนี้ทำแบบนี้นะครับอยู่กับธรรมชาติทั้งหมดเลยเพื่อเราจะอาศัยธรรมชาติให้ได้นะครับพี่น้องสำหรับ PANYA PARWY วันนี้ในเรื่องการแกงส้มรวมมิตรขอลาไปก่อนนะพี่น้องให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ